กูเนี่ยรู้แล้วบ้านนี่คือ โดเลีย เออบลานี่เลยนักแต่
บาแล้วกันนะ เอาไม่ใช่ปอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Memo ก็จะไปเลี้ยงหมูที่ซื้อมาใหม่นะคะ ก็คือมี FC นะคะที่เพจค่ะเขา ให้เงินมาซื้อหมูเนาะเขาเห็น Memo ซื้อหมูแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวสนับสนุนให้ซื้อหมูเพิ่มก็เลยซื้อหมูเพิ่มอีก2ตัวนะคะอันนี้ Memo ก็จะไปให้อาหารมันครั้งแรกนะคะ2ตัวที่ซื้อมาใหม่ นี่ค่ะเราก็จะใช้
บาลิโต
บอนใช้บอนเนี่ยนะคะ ใช้บอนจะทำให้อาหารนุ่ม เดี๋ยวให้มันโบ๊ทเลยจ้ะ อันนี้ก็คือจะมีบอนแล้วก็อาหารเม็ดนะคะที่เราให้อาหารหมู อันนี้ยังไม่ได้ใส่แกลบ เราต้องใส่แกลบเดี๋ยว
เออ
ดูจะมาใช่ พาเชีย
อืม
พาไปดูกันนะ
ดูดูแม่
ตอนนี้นะคะเราก็ใส่แกลบแล้วนะคะมันจะได้แบบข้นๆอันนี้คือน่าจะได้พอดีแล้วแหละมาเลยดักเวียวมั้
มันนี่จะว่าพี่จะว่า
ให้เราได้ไปหรอโอ้ไม่ใช่กัน
ไปกลมไม่กลัว ไปนี่เลยไปพอดับ กูนี่รู้แล้วบ้านนี่คือ ไปละกลโจฮอกกลเนี่ย ฉันนี่บ้านเนี่ยโทรมาละชีเว เออ
มาแล้วมาแล้วเฮลี่เฮลี่อี เอา
เอาไปตอนนี้เลย
มาเลย นี่ค่ะเราได้หมูมา2ตัวนะคะอย่างที่บอกเลย อันนี้คือ2ตัวนะคะตัวละ 2,000 รวมกันนะคะเป็น 4,000 เนาะเขาไม่ขายแยกเขาให้เราซื้อ2ตัวพร้อมกันอะตัวใหญ่1ตัวแล้วตัวเล็ก1ตัว เป็น 4,000 นะคะก็ นี่แหละค่ะได้เงินมาจาก FC เขาให้ซื้อหมู พันหมูก็เลยซื้อนี่แหละค่ะซื้อขยายหมูนะคะ ตอนนี้มีด้วยกันสองตัวในห้องนี้แต่ว่าห้องโน้นยังว่างอยู่นะ
ดูน่ะเลยอบูลุนี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะแม่ก็จะเอาไปให้อีก2ตัวที่เราซื้อมาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็นี่ เดินไปฝั่งข้างหลังหอฝั่งข้างหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ จะอยู่คอกนี้นะคะสองตัวนี้แล้วมันอยู่กับเราได้ประมาณ เดือนละเดียว เป๊ะเป๊ะสมมติอาทิตย์ละเดียวหมดเลยอ่ะ
ดูจะลาม
เป๊ะตอนนี้คือ ดูข้อของมัน
ดูคิดว่าดูเนาะ
อันนี้คือตัวละ 2,000 เหมือนกันนะคะตอนที่เราซื้อมา นี่ ใส่ไปแล้วนะคะอันนี้อย่างที่บอกนะคะนี่เขาเรียกว่ากล่องที่ใส่อาหารหมูนะคะเราทำมาจากไม้ไผ่ นี่เลย น่ารักทั้งคู่ค่ะ น่ารักทั้งคู่อันนี้มีตัวผู้ด้วยให้หลายดูค่ะโมโม
มุคิดูแล้ว
อ๋ออันนี้คือตัวผู้2ตัวแล้วก็ตัวข้างล่างเมื่อกี้ที่เราให้นะคะตัวเมียสองตัวเมียสองเอ๊ะ ตัวผู้ อ๋ออันนี้คือตัวเมีย2ตัวแล้วก็อันข้างล่างที่เราให้ก็คือตัวเมีย2ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเมียทั้งสองเลยนะคะส่วนข้างล่างที่เราไปให้เมื่อกี้นะคะอยู่นู่นนะคะก็จะเป็นตัวผู้2ตัวแยกกันเพราะเราซื้อมาพร้อมกัน2ตัวนี้ก็เป็นพี่น้องกันแล้วข้างหลัง2ตัวก็เป็นพี่น้องกัน กว่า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 นะ กว่าเกละกว่าเกละกว่าเกละนะ
อะไรกัน
เถาะเถาะ <laughs> เถาะกว่าเกละนะ <laughs> เถาะกว่าเกละนะดูกว่าเกละนะ
เจอ
สองตัวนี้ก็จะเป็นของน้องสาวนะคะน้องสาวกับแม่ค่ะ นะโม
อืม
นันตาดูมดมือนอราเดอ
อืม
เปิ้ลพาเดาตอนนี้คือแบบ ทุกคนจะบอกว่าตอนแรกที่เราซื้อมามันเล็กกว่านี้มากเลยอะแล้ว
ลูกค้า
เพราะว่ามันได้อาหารไม่ค่อยดีพอมันอยู่กับเราปุ๊บอะดูค่ะท้องมันใหญ่มากท้องโตแบบนี้เลยดู ท้องโตแบบนี้เลย <laughs> ว่าผ่าโดนะมันนะ
ผัดโด
ออร่าบลาบลาออร่าชูกินเยอะๆ
ก็อาหารเลิศตัวค่ะ
<laughs> มันจะโตเร็วมากนะคะถ้ามันอยู่กับเราค่ะเพราะมันกินดีแล้วก็ให้มันกินอิ่มอิ่มอิ่มมากๆแบบนี้บางคนนี่ไม่ให้กินอิ่มนะก็พอกินก็ได้อะแต่ว่าของเรานี่คือต้องอิ่มอิ่มค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆที่บ้านเรานะคะ นี่ ก็เราจะมีข้าวหมูอยู่2ที่เนาะข้างล่าง2ที่ตรงนี้ยังว่างอยู่นะคะข้างล่างนี้ยังว่างอยู่แต่ว่าตรงนี้มี2ตัวแล้วก็อันนี้ข้างบนเป็น ยุ้งข้าวของพวกเราเองนะคะก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะก็จะเป็น เครื่องสีข้าวเราจะไว้ตรงนี้เนาะแล้วนี่ก็จะเป็นบ้านเราค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ก็จะมี ไผ่เยอะค่ะ นี่ตอนนี้ก็คือ มะขามจะแก่แล้วอะ มะขามจะแก่แล้วมะขามนี่คือมันเป็นมะขามสาธารณะก็ว่าได้นะใครก็มากินได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาให้ดูหมูที่เรามาเลี้ยงค่ะ เราซื้อมาเลี้ยงไว้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ถ้าเราอยู่บนดอยเนี่ย คือมันเลี้ยงหมูก็ไว้ในคอกหมูแบบนี้ก็เลี้ยงง่ายเนาะ นี่นะคะ เราจะให้อาหารไก่ จะเรียกไก่แล้วนะคะ
你这赔了。
อาจิราเรียมั้
啊，给体外来了。
ตอนนี้มาแล้วค่ะ อันนี้ไก่นะคะเราก็จะเลี้ยงโอ้ยตอนนี้มันเสียงเราเสียงดังมันหนีไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะก็คือไก่เนี่ยเราจะเลี้ยงไว้ใช้ในการทำพิธีกรรมสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธีเลี้ยงเจ้าที่นาเจ้าที่ไร่ มัดมือนี่ใช้บ่อยมากค่ะทุกวันนี้คือเขา นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีไก่ตัวผู้กับตัวเมียทั้งสองนะคะไว้ผสมพันธุ์ด้วยแล้วก็มีลูกเจี๊ยบๆนะคะ เล็กๆด้วยกัน ก็คือบางครั้งมันจะมีคน จะมีไก่ของคนอื่นมากินด้วยนะ เราต้องเฝ้าไว้เวลาเราเลี้ยงไก่เราให้อาหารไก่เนาะแล้วก็ เนี่ยค่ะใส่ไว้ ใน อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ที่ใส่ไก่นะคะแต่ว่าบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่บางคนก็แบบปล่อยไว้แบบนี้ก็คือตอนกลางคืนมันก็จะมานอนตรงนี้นะคะ นี่มานอนตรงนี้ดูตรงนู้นก็จะมีที่สำหรับให้ไก่นอน นี่ค่ะเราจะเอาไว้ตรงนี้นะคะ เล้าไก่ของเรา <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ตอนเย็นๆมามันบางตัวก็มานอนตรงนี้แล้วแต่ สะดวก แล้วแต่ไก่อยากจะนอนเลย ให้อิสระกับไก่ค่ะ นี่
Ta te du la nya po thera bi ne sa ne po thera ja ne.
ตอนนี้นะคะแล้วก็ให้อาหารหมูเสร็จแล้วนะคะทุกคนอย่างที่บอกนะคะถ้าเราเป็นสาวกะเหรี่ยงเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงหมูไว้ใช้ในการทำพิธี แต่งงานค่ะเป็นหลักเลยโมไม่เหมือนนะว่าแม่แบบบ้าเลือดถอ
Ba lu thora.
เลือดถอบ้าเมื่อถอก็คือใช้หมูตัวผู้นะคะหลายๆตัวเลยในการทำพิธีค่ะแต่ถ้าใครไม่เลี้ยงก็ได้แต่ว่าต้องซื้อมาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเขาจะใช้หมูเป็นหลักเลยเนาะแล้วก็เนี่ยมันจะสำคัญกับคนที่ไปขอด้วยคนที่ไปขอสู่ขอให้คนอื่นน่ะจะต้องได้หัวหมูไปเนาะแล้วก็อย่างก็คือเขาจะใช้ในการทำพิธี มัดมือแบบทั้งครอบครัวอย่างเช่นมัดมือช่วงปีใหม่แล้วก็พิธีกรรมเลี้ยงเจ้าที่ต่างๆที่มันเป็นพิธีกรรมใหญ่ๆนะเขาจะใช้หมู แล้วแต่เนาะส่วนใหญ่คือถ้าใครมีเงินเขาจะใช้หมูแต่ถ้าใครไม่มีเงินก็จะใช้ไก่เหมือนกันทุกบ้านนะคะเขาจะมีหมูกับไก่คือถ้าใครไม่มีก็ต้องซื้อไก่นี่เป็นตัวดีเลยที่แบบใครใครถามหากันเยอะมากเลยนะคะก็เนี่ยแหละค่ะสำหรับใครที่มาเที่ยวบนดอยหรือว่ามาเที่ยวแบบหาแบบ แถวๆบนดอยค่ะเขาจะเห็นว่าจะมีหมูสีดำอันนี้หมูดำนะคะหมูดำส่วนใหญ่ก็คือบนดอยเราจะเลี้ยงหมูดำแต่ว่าถ้าในเมืองเขาจะเลี้ยงหมูสีชมพูเนาะอันนั้นนะไม่ใช่เราจะเลี้ยงแบบนี้แหละค่ะบางคนบอกว่าทำไมปล่อยให้หมูดำจริงๆคือมันเป็นพันธุ์นี้อยู่แล้วเราไม่รู้ว่าภาษาไทยอะนะมันชื่อพันธุ์อะไรแต่ว่ามันเป็นหมูดำนะคะหมูดำแบบกะเหรี่ยงเนาะแล้วก็ นี่แหละค่ะก็มาให้ดูการเลี้ยงหมูของเรากับหมูที่เราซื้อมาใหม่ๆเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่หมูตายทั้งหมู่บ้านเลยนะคะซึ่งช่วงนั้นนี่คือแกร็บราคาถูกมากเพราะว่าไม่มีใครเลี้ยงหมูแล้วล่ะแต่ว่าช่วงนี้คือแกร็บก็จะราคาขึ้นเนาะเพราะว่าคนหันมาเลี้ยงหมูตอนนี้หมูไม่ตายแล้วก็เราก็ต้องซื้อมาสำหรับใครที่มีเขาจะขายได้แต่ของเราคือต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะจริงๆคือก่อนหน้านั้นแม่มีหมูเยอะมากเลยเรียนเนินท้องมาหลายพอมอ
ถูเยอะดู
ประมาณ5ตัวค่ะมีตัวผู้ตัวเมียหมดเลยแต่ว่าตอนนี้คือแบบต้องซื้อมาเพิ่มเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะยังไงก็เราดูนะคะที่เราซื้อมาทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะว่ามันโตเร็วไหมนะคะแล้วก็ไอตัวผู้2ตัวนี้มันจะมีลูกให้เราเมื่อไหร่จะได้ขยายพันธุ์นะคะก็รอติดตามกันในคลิปต่อๆไปในอนาคตข้างหน้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย